ดีค่ะ สวัสดีครับ คิดก็ว่าเฉยๆก็คงจะไม่สำคัญ แต่วันนั้นมันคือความจริงจากใจฉัน เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอไม่น้อยไปกว่าใครทั้งนั้น ผิดที่ฉัน มันรักเธอมากเกิน อยากให้เป็นอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็เป็น ฉันจะทำให้เห็นว่าฉันนั้นรักเธอ อ๋อเดี๋ยว ทดลอง <laughs> เล่นให้3เพลงนะครับ เดี๋ยวไปทำงานแล้ว ขอมา เราจะไม่พูดมาก เอาเพลงนี้เหรอเพลงเดิมเพลงอะไรเพลงอะไรขอมาเดี๋ยว3เพลง
เพลงเดิมหรือว่าอะไร
คิดว่าฉันเฉยๆก็คงจะไม่สำคัญ แต่วันนั้นมันคือความจริงจากใจฉัน เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอไม่น้อยไปกว่าใครทั้งนั้น ผิดที่ฉัน มันรักเธอมากเกิน อยากให้เป็นอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็เป็น ฉันจะทำให้เห็นว่าฉันรักเธอ ทำได้เพียงเท่านี้ ทำได้เพียงให้เธอไม่ไปจากฉัน เท่านั้น พอ หากวันใดที่ฉันหายไป บอกเธอเลยไม่ต้องเสียใจ เก็บความรักเอาไว้เขาส่วนฉันนั้นมีแต่เงาเป็นเหมือนเงาที่เคียงข้างเธอ เก็บดวงใจไว้ในกล่อง ต้องท่วงทำนองที่มันหายไป หากวันใดคือมาค้นฉันให้เป็นแค่คน ที่รักเธอ ไม่ให้ใครเลย
เพราะมากเอาอีกครั้งเอาอีกครั้ง ผมจำผิด จำผิดจำผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีคุณจีนนะครับ พิธีกรชื่อดัง อีกรอบอีกรอบอีกรอบโทษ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  Two.
คิดว่าฉันเฉยๆก็คงจะไม่สำคัญ แต่วันนั้นมันคือความจริงจากใจฉัน เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอไม่น้อยไปก็ใครทั้งนั้น ผิดที่ฉัน มันรักเธอมากเกิน อยากให้เป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็เป็นฉันจะทำให้เห็นว่าฉันนั้นรักเธอ ทำได้เพียงเท่านี้ทำได้เพียงให้เธอไม่ไปจากฉัน เท่านั้น พอ หากวันใดที่ฉันหายไป บอกเธอเลยไม่ต้องเสียใจ เก็บความรักเอาไว้เขาส่วนฉันนั้นมีแต่เงาเป็นเหมือนเงาที่เคียงข้างเธอ เก็บดวงใจเอาไว้ในกล่อง ตรงท่วงทำนองที่มันหายไป หากวันไหนก็เข้ามาค้นฉันก็เป็นคนเดิมที่รักเธอ ทั้งใจไม่เหลือให้ใครเลย อยากให้เป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็เป็นฉันจะทำให้เห็นว่าฉันนั้นรักเธอ ทำได้เพียงเท่านี้ทำได้เพียงให้เธอไม่ไปจากฉัน เท่านั้น พอ หากวันใดที่ฉันหายไป บอกเธอเลยไม่ต้องเสียใจ เก็บความรักเอาไว้เขาส่วนฉันนั้นมีแต่เงาเป็นเหมือนเงาที่เคียงข้างเธอ เก็บดวงใจเอาไว้ในกล่อง ต้องท่วงทำนองที่มันหายไป หากวันไหนจะเข้ามาค้นฉันก็เป็นคนเดิมที่รักเธอทั้งใจ ไม่เหลือให้ใคร เล ย หากวัน ใดที่ฉันหายไป บอกเธอเลยไม่ต้องเสียใจ เก็บความรักเอาไว้เขาส่วนฉันนั้นมีแต่เงาเป็นเหมือนเงาที่เคียงข้างเธอ เก็บดวงใจเอาไว้ในกล่อง ต้องทวงทำนองที่มันหายไป หากวันใดเข้ามาค้นฉันจะเป็นคนเดิมที่รักเธอทั้งใจ ไม่เหลือใคร เลย เก็บดวงใจไว้ในกล่องต้องทวงทำนองที่มันหายไป หากวันใดจะเข้ามาค้นฉันจะเป็นคนเดิมที่รักเธอทั้งใจ ไม่เหลือใคร เลย
โอเค อะไรก็ได้นะครับ anything คิดว่าฉันเฉยๆก็คงจะไม่สำคัญ แบงค์โอ้โหแบงค์เข้ามา สวัสดีครับคุณแบงค์ หายหน้าหายตา คุณโดมสวัสดีครับคุณโดม ขอเพลงต้องต่อคิวไหมครับ ขอเชิญคุณลูกค้านะฮะคุณลูกค้าขอเพลงเข้ามาได้เลยฮะ3เพลงเท่านั้นที่จะเล่นให้ฟังนะครับคุณโดมขอเพลงอะไรครับ รัดคิวมารัดคิวมา จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ดีวะจะขอเพลงแล้ว อ๋อจ่ายตังค์ จ่ายตังค์เข้ามาฮะ ไหนโดมขอเพลงอะไร แบงค์กับโดมคนละเพลงมา
คิดว่าฉันเฉยๆก็คงจะไม่สำคัญ แต่วันนั้นมันคือความจริงจากใจฉัน เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอไม่น้อยไปกับใครทั้งนั้น ผิดที่ฉัน มันรักเธอมากเกิน อยากให้เป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็เป็นฉันจะทำให้เห็นว่าฉันนั้นรักเธอทำได้เพียงเท่านี้ทำได้เพียงให้เธอไม่ไปจากฉัน เท่านั้น พอ หากวันใดที่ฉันหายไป บอกเธอเลยไม่ต้องเสียใจ เก็บความรักเอาไว้เขาส่วนฉันมีแต่เงาเป็นเหมือนเงาที่เคียงข้างเธอ เก็บดวงใจเอาไว้ในกล่อง ต้องทวงทำนองที่มันหายไป หากวันใดเธอเข้ามาค้นฉันจะเป็นคนเดิมที่รักเธอน้อยไป ไม่เหลือให้ใคร เลย
แบงค์มีหอแบงค์น่ารักขอแทนแฟนคลับสวัสดีครับพี่ปันครับคุณกับสุดหล่อของเรานะฮะ แบงค์ขอเพลงอะไรนะ ไหนคอมเมนต์แบงค์วะ คนไกลคนไกลอ่ะของใครอ่ะไม่เคยฟังนะเพื่อนเอาเพลงง่ายๆดิเอาเพลงสมัยก่อนก็ได้ไหม
ฉันจะทำให้เห็นว่าฉันนั้นรัก
ขี้เกียจฟังแล้วอยากเจอหน้าเดี๋ยวก็ได้เจอเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวออกกองเจอกัน
เป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็เป็น ใคร
เห็นโดมขอเพลงพิงเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวเล่นให้ฟังครับ
กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอดโอ้คุยโอเหนือใคร เจียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป.6 กับเด็กเกเรเสเพเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้และกูให้ลูกบัดซบ ไม่ลงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลก ได้ตังวันแรกค่าแรงวัน100 บาทมันทุกข์ผ่านร้อนตอนแท้กดดันเพียงเธอไม่มีน้ำตามันคงตัวกูได้ก็คงจะมีราคาแล้วไงว่าตอนนี้ ซุปตา
สวัสดีครับพี่บอย สมภพครับ สวัสดีคุณบอยนะครับโปรดิวเซอร์ชื่อดัง ครับ ที่เข้ามาฟังร้องเพลงพี่บอยไหมพี่บอยเพลงพี่บอย เพลงไหนอยากให้เบสเลยลองครับพี่บอยสวัสดีครับคุณไมเคิลเบิร์น say hello ครับ สวัสดีครับพี่เบิร์นครับ เราไม่ได้เตะบอลกันเลยนะครับ Hey bro. Hey, I'm fine bro. How are you today?
พิง พิงเหรอพิง ได้ โดมขึ้นมาโดมจารุวัฒน์ <laughs> โดมเดอะสตาร์นะฮะโดมเดอะสตาร์ขอเพลงเข้ามาครับเพลงพิง <coughs> พิงเหรอ ไม่ร้องนานแล้วเนี่ย พิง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  มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอและปล่อยใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์เธอเรื่องของเขา แต่ทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม อยากให้เธอลอง รักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจและลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไปว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ เป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็เป็น ฉันจะทำให้เห็นว่าสวัสดีออม เพื่อนจากนิเทศจุฬานะครับ ออมฟังเพลงอะไร ออมขอเพลงมา แค่เจ้าเป็นสาวจริง ไม่เห็นบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว <laughs> ตึงวันมีเปล่ามาแอวมาอู้มาเซลเป็นคนละปู ปู
ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผเอาบ่าวเทียงไฮจะแก้มมาลูน ไอ้กองคนแปรเขียวสุนไอ้คำไอ้มูนไอ้สมไอ้มี เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี
โอ้ยลูก สวัสดีครับ คนไกลเหรอคนใครอ่ะฟัง ไม่ได้ฟังเลยเดี๋ยวต้องกลับไปฟังก่อน พี่บอย บอยโกศิยพงศ์บอยปกรณ์ บอยไหน บอยพีชเมเกอร์ บอยพีชเมเกอร์ก็ได้เล่นเพลงของพี่บอยนะครับฝากแท็กพี่บอยไปด้วยนะครับว่าน้องคนนี้ขอร้องเพลงพี่บอยหน่อยนะฮะ การเปลี่ยนแปลงของพี่บอยเพราะว่าเป็นเพลงที่ชอบมาก การเปลี่ยนแปลง เฉียดร้องไม่เป็นเพื่อน ต้องไปฟังก่อน ขออนุญาตนะครับร้องเพลงพี่บอยพีชเมเกอร์นะครับเพราะว่า ฝากร้านพี่บอยด้วยนะครับโคโตลุนะครับ สาย4ไปลองได้นะครับ ร้านเขาดีจริงๆพี่บอยกับ พี่เจี๊ยบนะครับ ใครว่างก็ใครอยู่แถวนู้นก็ไป กินกันได้นะ มา เซต การเปลี่ยนแปลงนะครับของพี่บอย พีชเมเกอร์คนไกลเดี๋ยวต้องไปฟังก่อนนะครับเดี๋ยวมาลองให้ฟัง ยังไม่เคยฟังเดี๋ยวจะเล่นมั่วไป ใจเย็นๆคนไกลครับ การเปลี่ยนแปลงของบอยพีชเมเกอร์ครับ
เอาอีกแล้ว ฉันพอทีกับความรัก ทุ่มเทกี่ครั้ง ฉั นก็ยังต้องผิดหวัง กี่ทีกี่ครั้งที่เสียน้ำตา เจ็บจนอ่อนล้าฉันช้ำเกินไป วิ่งตามแค่ไหนก็ได้เพียงเงากับความเหงาใจ แค่เท่านั้น ได้เจอกับเธอ เริ่มเข้าใจในความรัก คนที่บอกฉัน ได้มาเจอกับความหวัง จากสิ่งที่คิดว่ามันว่างเปล่า ที่เราเคยคว้าไม่เคยมีจริง จะนำความรักแท้จริงเข้ามาผูกพันในหัวใจ และวันนี้ฉันเปลี่ยนไป โอ้ตั้งแต่รู้ฉันรู้จักและฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเธอ โอ้ฉันแต่ก่อนคือรักคือการคว้ามาตั้งในวันนี้ฉันเปลี่ยนคือรักคือการให้ไปเพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ
กี่เพลงแล้ว3เพลงแล้วพอแล้ว อารมณ์หมดแล้ว พัก ทำงานดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีพี่เฟรมพี่เฟรมสวัสดีครับ พี่เฟรมเฟรมชวินนะครับทุกคน เฟรมชวินคุณอยากฟังเพลงอะไร
แต่ความจริงเธอ ไม่สำคัญ
น้องทีมก็เข้ามาน้องทีม <laughs> น้องทีม หนูอยากฟังเพลงอะไรน้องทีมขอมา คนทางนั้นเหรอ พี่จะไปแล้ว
แต่ความจริง
โหยแบงค์อยู่เหรอแบงค์ เงียบเลยนะฟังเพลงเพลินนะดิ แต่งเพลงสดๆให้ฟังเลย
ตั้งแต่ที่ฉัน ได้รู้ ตั้งแต่ที่ฉัน ได้รู้จัก เธอมอบความรักให้กันตั้งมากมาย เธอทำให้ฉันได้รู้ว่ามีคนอยู่ข้างกาย จะเหนื่อยสักเพียงไหนฉันรู้เธออยู่ตรงนี้ จากวัน นั้น ถึงวัน นี้ เธอทำให้ฉันได้รู้ว่ามันสำคัญ ความสุขของฉันแค่ได้เห็น ทำก่อนไม่ได้นะความสุขของฉัน แค่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอ แม้ไม่ได้เจอ ก็ทำให้อบอุ่นใจ อยากบอกให้รู้ว่าทุกข้อความสำคัญ แค่ไหน เป็นกำลังใจ ให้เดินก้าวไปในทุกวัน ขอบคุณในความรัก และความห่วงใย ขอบคุณกำลังใจ ที่มีให้กัน ขอบคุณจริงๆที่สร้างความผูกพัน จับมือไปด้วยกันไปสู่จุดหมาย จากวันนั้น ถึงวัน นี้เธอทำให้ฉันได้รู้ว่ามันสำคัญ ความสุขของฉัน แค่นี้ รอยยิ้มของเธอ แม้ไม่ได้เจอ ก็ทำให้อบอุ่นใจ อยากบอกให้รู้ เอาละไปฟังกันใน YouTube BENZALERT Official นะครับขอบคุณมากที่ ฟังกันร้องเพลง อาจจะมาร้องอะไรเงี้ยเหมือน YouTube เมื่อก่อนที่เคยทำนะครับปีนี้อาจ จะกลับมาทำแบบเดิมนะครับเพราะว่า หลายๆคนคงคิดถึงแบบเดิมนะครับเราอาจจะไปแบบ ไปเที่ยวจังหวัดนั้นจังหวัดนี้แล้วก็ดีดกีตาร์ร้องเพลงอะไรเงี้ย แบบอารมณ์แบบ สบายๆชิลๆนะครับทำเองร้องเอง แล้วก็เหม่อลอยเอง <laughs> ตั้งกล้องเอง เป็นแบบ feel slow life แบบปีนี้อาจจะร้องเพลงเราจะไม่ cover แบบอลังการแล้ว เรามาธีมสบายๆปีนี้นะครับ อยากร้องเพลงอยาก มีร้องเพลงชิลๆเหมือนเดิมนะครับเหมือน เริ่มแรกที่ BENZALERT ทำ YouTube นะครับ หรือว่า ร้องเพลงวานเกยตื้นดีกว่า เป็นเพลงแรกที่ทำให้ BENZALERT ได้โล่ <laughs> ได้โล่เงินนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้ BENZALERT Official เนี่ย ได้โล่เงินด้วยนะครับเราจะก้าวไปสู่ โล่ทองกันล้าน Subscribe เมื่อไหร่ โกนผมเลย <laughs> skinhead เลย ล้าน sub นะ ล้านฟอร์แต่งเพลง ล้าน sub โกนหัวเลย เป็นไงล่ะ แบบโล้นเลย นะครับ อะไรก็ได้เพลงแรกชื่อเพลงอะไรก็ได้ที่เบนเลยเล่นไปนะครับ ก็ เจอกัน หรือว่าใน TikTok ไหมทุกคน TikTok เจอกันใน TikTok เลยว่ะจะได้ลากยาวหน่อยใครอยากฟังเพลงตามไปใน TikTok นะ ยาวๆ ถึงเวลาเดี๋ยวผมทำงานเองทุกคน ผมส่งงานตรงเวลาอยู่แล้ว เวลามาก่อนผมตามเวลามาอีกทีหนึ่ง <laughs> See you เจอกันใน TikTok
หากวันใดที่ฉันหายไป บอกเธอเลยไม่ต้องเกรงใจ
See you.